สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอธิวรังอยาจทา สันติทะสัตตาประชกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชีวิตังพยาธิกาโรจะ เหหนิเคปนังคติ ปัญเจเต ชีวโรกัสมิง อนิมิตตา นะชายะเร ติ ณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะได้รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในอนิมิตธรรมกถา เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา เพิ่มพูนกุศลเจตนาสมานฉันท์ ของคณะท่านเจ้าภาพ วันนี้ ปรารภเหตุ ถึงการมรณภาพ ของพระอาจารย์พระมหาทรงวุฒิสุทันโต ปริญญาธรรม7ประโยค อดีต ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดพระคินีนาถวรวิหารแห่งนี้ ซึ่ง คณะศิษยานุศิษย์ ภายใต้ความเมตตา ของพระเดชพระคุณพระมงคลสิทธิญาณ ปรารภกันว่า ตั้งศพบำเพ็ญกุศล เป็นระยะเวลา7คืนด้วยกัน ในแต่ละคืนแต่ละคืนนั้น ก็ได้มีญาติโยม รับเป็นเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรม อุทิศถวาย คืนนี้ก็เช่นเดียวกัน คืนนี้เรียกว่าจัดงาน ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะโยมนะ เนื่องโดยว่าวันนี้ คุณโยมเผ่าเกษมคงจำเนียนพร้อมด้วยคณะ เขมสิริอนุสรณ์ได้รับเป็นเจ้าภาพ ก็เลยจัดให้มีการ งานศพอย่างสมบูรณ์ ครบถ้วนเรียกว่าจัดได้อย่างถูกแบบ ถูกบท หมดจดแล้วก็เหมาะเจาะ เหตุที่ปรารภอย่างนี้ ก็เพราะว่า วันนี้ ได้นิมนต์พระมาเทศน์ นิมนต์พระมาสวด ยังไม่ทราบเลย ว่าในวันพระราชทานเพลิงนี่ จะบวชหน้าไฟหรือเปล่า ถ้าบวชหน้าไฟก็คงจะเป็นลูกศิษย์ต้นกุฏิ เมื่อสักครู่นี้นะ ตามธรรมดานะโยมนะ การ
ตายแล้ว
ชีวิตของคนเราเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นอนิมิตธรรม คือหลีกหนีก็ไม่ได้ เราท่านทั้งหลายทราบประจักษ์ดี เพราะฉะนั้นเวลาไปงานศพเนี่ยท่านผู้รู้ จึงได้สอนให้เราคิด ท่านกล่าวเป็นศาสนธรรมคำกลอนว่า มางานศพพบสิ่งให้ยิ่งคิด ทุกชีวิตล้วนเป็นเช่นนี้หนอ
ได้
ประชาสัตว์ย่อมพลัดพรากจากเหล่ากอ ทั้งแม่พ่อเมียผัวทุกตัวตน ถึงรูปสวยรวยทรัพย์คนนับหน้า ก็อำลาลับลี้หนีไม่พ้น มาเยี่ยมโลกเพียงชั่วครู่สู้ทุกทน แล้วกลับหนทางเก่าถูกเผาไฟ เวลาเข้าไปงานศพนะเขาก็จะมองว่า งานนี้ อายุมากอายุน้อย ยากจนร่ำรวย ถ้าหากว่าโยมมองแล้ว ในชีวิตของคนเรานี่โยม เราก็จะประสบพบเจอทั้งนั้นนะ คนรวยก็ตาย คนจนก็ตาย หมอก็ตาย โดยที่สุดแล้ว พระสงฆ์องค์เณรก็ไม่เว้น โดยเฉพาะ งานนี้เป็นงาน บำเพ็ญกุศลศพนะของพระคือพระอาจารย์ พระมหาทรงวุฒิที่เรารู้จักกันว่าหลวงตามูลบ้าง ท่านมหาละมูลบ้าง ก็สุดแท้แต่ใครจะเรียก แต่ว่าวันนี้เรามางานศพพระ ก็เห็นจะเป็นจริงตามที่ท่านผู้รู้ได้กล่าวเอาไว้มางานศพพบสิ่งให้ยิ่งคิด คิดอะไรล่ะ คิดตามหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ ดังศาสนพุทธภาษิตที่อาตมาภาพ ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า ชีวิตตังพยาธิกาโรจะเป็นต้น แปลเป็นใจความภาษาไทยว่า ธรรมห้าประการ ที่เราท่านทั้งหลายรู้ไม่ได้ล่วงหน้า นั่นก็คือ 1 พยาธิ 1 ชีวิตความเป็นอยู่ 2 พยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วย 3 กาลเวลาที่เราจะตาย 4 สถานที่ทอดร่างกายเวลาตาย 5 ภพภูมิเป็นที่ไปหลังจากที่เราตาย 5 ประการนี้พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าเป็นอนิมิตธรรม อนิมิตธรรมก็คือธรรมที่เรารู้ไม่ได้ล่วงหน้า โยมจะรู้ไหมล่ะโยม ว่าวันนี้นะเรามานั่งฟังเทศน์ เรามาไหว้พระสวดมนต์กัน แล้วในวันพรุ่งนี้จะมีสำหรับเราหรือเปล่า ไม่มี ไม่รู้โยม เพราะอะไรเป็นอนิมิตธรรมท่านผู้รู้จึงกล่าวว่าชีวิตของคนเรานี้นั้น มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นอนิมิตธรรม เราไม่รู้หรอกโยมว่าเราจะหายใจอยู่ไปอีกสักกี่วัน สักกี่เดือนหรือสักกี่ปี ไม่มีใครรู้ หนึ่งชีวิต เรารู้ไม่ได้ว่าเราจะอยู่ไปแค่ไหน 2 พยาธิ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ตามธรรมดาแล้วเราแข็งแรงกันดีละ มองภายนอก ไม่มีโรคมีภัยอะไร เหมือนกับพระอาจารย์ที่ท่านจากพวกเราไป ประหนึ่งว่าท่านไม่เป็นโรคภัยอะไรนะโยมนะ แต่ว่าข้างในเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นโรคอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเรา เราก็ไม่รู้เช่นเดียวกัน ท่านผู้รู้จึงได้บอกว่าต้องเตรียมพร้อมซ้อมตาย เตรียมพร้อมซ้อมตายอย่างไรโยม ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา เราหนีความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เราหนีความป่วยไข้ไปไม่ได้ โดยที่สุดแล้ว มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต แม้แต่ความตายมันก็เป็นเรื่องธรรมดา หนีกันไม่ได้ เมื่อหนีกันไม่ได้ทำอย่างไร เราต้องรู้จักทำใจเตรียมพร้อมสำรวจตรวจสอบในชีวิตของเรานี่โยม จะมีสักกี่คนเนาะที่สำรวจตรวจสอบในชีวิตของเรานี่ว่าเราเตรียมพร้อมซ้อมตายแล้วหรือยัง ศีลเรารักษาภาวนาเราบำเพ็ญแล้วหรือยัง ถ้าหากว่าเรามีบ้างแล้วทำบ้างแล้ว ก็ปล่อยไปตามสภาวะธรรม มันจะเจ็บก็ตาม จะป่วยก็ตาม โดยที่สุดแล้วจะตายก็ตาม เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ประการที่สอง พยาธิ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเรากำหนดไม่ได้ ประการที่สาม กาลเวลาที่เราจะตาย มีใครรู้ไหมโยมว่าจะตายเวลาไหน บางคนเกิดตอนเช้าตายตอนบ่าย บางคนเกิดตอนบ่ายตายตอนค่ำ เราไม่รู้เวลาตาย ท่านผู้รู้จึงกล่าวเอาไว้น่าฟังว่า เช้ายังเห็นกันอยู่สายตาย สายอยู่สุขสบายบ่ายมวย บ่ายยังเรื่อนเริงกายเย็นดับชีพนา เย็นอยู่หยอกลูกด้วยค่ำม้วยอาสัน เพราะฉะนั้นการเวลาที่เราจะตายนี้เรากำหนดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเป็นอนิมิตธรรม ประการที่ 4 สถานที่ทอดร่างกายเวลาตาย ใครจะรู้โยมบางคนเกิดที่บ้านตายโรงพยาบาลนะ บางคนเกิดโรงพยาบาลดันป่าไปตายที่บ้าน บางคนไปเป็นลมเป็นแล้งกลางถนนหนทางตายก็มีถมไป เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรโยม เพราะเป็นอนิมิตธรรม เรารู้ไม่ได้ล่วงหน้า เอาประการสุดท้าย ภพภูมิเป็นที่ไปหลังจากที่เราตาย จะไปไหนโยม หลายคนฮะ ตั้งจิตคิดซะเหลือเกินว่าตายแล้วปรารถนาว่าขอให้ได้ไปเกิดในสวรรค์ บางคนก็ปรารถนาให้ได้ไปเกิดเป็นคนร่ำคนรวย สารพัดสารพันที่เราจะปรารถนา แต่โดยที่สุดแล้วมันเป็นอนิมิตธรรมเรารู้ไม่ได้ล่วงหน้า แต่พระพุทธเจ้าตรัสบอกหนทางไว้นะโยมนะ ถ้าหากว่าอยากจะรวยต้องทำอย่างไร อยากจะไปอยู่สวรรค์ต้องทำอย่างไร พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสบอกไว้ พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย เมื่อตายแล้วจะไปที่ไหนต้องไปยังที่สี่สถาน พระพุทธเจ้าตรัสไว้สถานแรก คัพภเมเกอุปชติ ตายแล้วไปเกิดในครรภ์ คนตายแล้วไปเกิดในครรภ์ท่านทั้งหลายสังเกตดูทุกวันนี้นะโยมนะ สังเกตดูว่าโรงพยาบาลมีเกิดทุกวันนะโยม นกหนูปูปีกอะไรมันก็เกิดกันทุกวัน ตายแล้วไปเกิดในครรภ์ แต่ว่าครรภ์ที่เกิดนั้นขึ้นอยู่ที่การกระทำ ถ้าหากว่าอยากจะไปเกิดในครรภ์ของมนุษย์ เป็นผู้มีบุญสักหน่อย โยมต้องรักษาศีลห้าดี รักษาศีลห้าดีแล้ว แน่นอนที่สุดว่าต้องไปเกิดในครรภ์นะ แต่ถ้าหากว่าศีลไม่รักษาภาวนาไม่บำเพ็ญหรือทำบ้าง เช่นว่าปีหนึ่งวัดพระคินีนาถเนี่ยเขามีสวดมนต์ทุกวันโกนวันพระตลอดปี ปีหนึ่งก็จะเห็นอยู่ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างนี้เป็นต้นนี่นะ <laughs> มันก็จะน้อยไปโยมมันน้อยไป หรือไม่ก็เห็นวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาแค่นั้นเอง และอีกที่เหลือละโยมไม่เห็น อย่างนี้มันน้อยไป แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาต้องรักษาศีลห้าให้ดี ศีลห้านี่เป็นยาวิเศษเลยทีเดียว สามารถที่จะเสก ที่จะสรรให้เรานี้เกิด เป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ นะเพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าคัพภเมเกอุปชติ ตายแล้วไปเกิดในครรภ์เลือกเอา ว่าเราอยากจะไปเกิดในครรภ์มนุษย์ คนดีมีสตังค์มีสกุลก็เลือกรักษาศีลห้าภาวนาก็ต้องบำเพ็ญด้วย แต่ถ้าหากว่าเอาเหอะเกิดเป็นอะไรก็ได้ขอให้เกิดในครรภ์ก็แล้วกัน ถ้าอย่างนี้แล้วก็โยมนะ นกหนูปูปีกมากมายตั้งครรภ์ก่อนเหมือนกันนะสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายใหญ่นะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเลือกโยมเลือกด้วยวิธีการรักษาศีลศีลที่เรารักษานั้นน่ะ ขอให้เราตั้งมั่นก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นแล้วประการแรกเกิดในครรภ์ตายแล้วประการที่สอง ตายแล้วไปนรก คนที่ตายแล้วไปนรกนี่ไอ้ประเภทแรกที่กล่าวไปตอนต้นว่าวัดพระกินีนาถก็มีสวดมนต์วันโกนวันพระมาบ้างไม่มาบ้างไอ้อย่างนี้ยังพอได้นะโยมนะ แต่ถ้าว่าบางฝ่ายบางส่วนนี่ไม่เคยเห็นเลยโยมเห็นตอนไหนโยมเห็นตอนเขาไปรับเข้ามาวัด หลายคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะหลายคนนี่บอกว่ายุ่งยุ่งตะพึดโยมงานนี่ยุ่งตะพึดไม่รู้ยุ่งอะไรนักหนาจริงๆวันอาทิตย์เขาก็หยุดนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้มาวัด นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราอยากจะเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาต้องมาวัดกันบ้างศีลรักษาภาวนาบำเพ็ญแต่ถ้าหากไม่ทำเลยแน่นอนที่สุดตายแล้วไปนรกรายละเอียดมากมายโยมด้วยเวลานะที่เรามีถ้าหากว่าอยากจะรู้รายละเอียดอย่างไรมาลองมาสวดมนต์โยมนะศาลาอนุรักษ์เขามีบรรยายทุกวันโกนวันพระ ตลอดปีโยมบรรยายทุกวันในพรรษาพระหนุ่มเณรน้อยครูบาอาจารย์มีความรู้มากมายมาบรรยายให้เราได้ฟังนะเพราะฉะนั้นวันนี้เอาคร่าวๆก็คือว่าตายแล้วไปเกิดในครรภ์ 1 2 ตายแล้วไปเกิดในนรก 3 ตายแล้วไปสวรรค์ ตายแล้วไปสวรรค์อย่างไรโยม คนที่ตายแล้วไปสวรรค์เนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าต้องรักษาศีลห้า บวกกับมีเทวธรรมสองข้อกันแล้วกัน เทวธรรมสองข้อนักเรียนนี่นักเรียนเขมะจำขึ้นใจเลยทีเดียวนะหิรินะมีความละอายแก่ใจโอตตัปปะมีความเกรงกลัวต่อบาปรวมความว่าถ้าอยากจะไปเกิดในสวรรค์ต้องรักษาศีลห้าให้ดีแล้วก็มีเทวธรรมสองประการคือมีหิริมีความละอายแก่ใจโอตตัปปะมีความเกรงกลัวต่อบาปรวมความว่ามีความละอายชั่วกลัวบาปและก็รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ตายแล้วเกิดในสวรรค์ ประการสุดท้ายตายแล้วนิพพาน ตายแล้วนิพพานนี่ คุยกันยาวเลยนะตายแล้วนิพพานคุยกันยาวแต่เอาโดยคร่าวๆโดยสรุปก็คือว่าถ้าคนที่ตายแล้วนิพพานคือปฏิบัติธรรมจนถึงปฏิเวทธรรมได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็จะนิพพานรวมความว่าวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มา บำเพ็ญกุศลนะอุทิศถวาย หลวงพ่อนะพระมหาทรงวุฒินะสุทันโต ก็เป็นเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพอาจารย์เผ่าเกษมพร้อมด้วยคณะจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้อาตมาภาพได้แสดงธรรมเทศนาให้โยมได้ฟังในเรื่องอนิมิตธรรมก็คือธรรม5ประการที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เรากำหนดรู้ไม่ได้ล่วงหน้าเอาทบทวนอย่างแรกชีวิตความเป็นอยู่เรารู้ไม่ได้ล่วงหน้าว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ประการที่สองพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรจะเกิดกับเราก็ไม่รู้ ประการที่สามกาลเวลาที่เราจะตายเช้าสายบ่ายค่ำเราไม่รู้แน่นอน ประการที่สี่
เหลือสามอีกว่า
สถานที่ทอดร่างกายเวลาตาย
สอง
เราไม่รู้ว่าเราจะตายที่ไหนที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลประการสุดท้ายภพภูมิเป็นที่ไปหลังจากที่เราตายเราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนแต่พระพุทธเจ้าตรัสบอกหนทางไว้นะโยมนะว่ามีที่สี่สถานก็คือตายแล้วไปเกิดในครรภ์
600 630 กี่เนี่ย อ๋อผมเพิ่มเป็น 6
บุญภาวาสนาส่งก็ไปเกิดในครรภ์ของมนุษย์
6,630
นะตายแล้วไปนรก
630
ตายแล้วไปสวรรค์ตายแล้วนิพพาน
6ลบ9เหลือ 3
ด้วยเหตุนี้แหละท่านทั้งหลายเพราะเป็นอนิมิตธรรมชีวิตของคนเนี่ยเป็นเรื่องจริงเป็นสัจธรรม เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วก็นำเอามาเผยแผ่มาสั่งมาสอนศาสนิกของพระพุทธองค์ ให้รู้รู้แล้วก็จะได้ปฏิบัติตามโดยที่สุดแล้วแม้ก่อนที่พระพุทธเจ้า จะเสด็จดับขันธปรินิพพานพระพุทธเจ้าก็ยังฝากเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงสัตว์โลกทั้งหลายนี่แหละโยม ห่วงซะเหลือเกินห่วงคนที่เกิดมาแล้วนี่มันจะไม่ทำคุณงามความดีกันซะเลยจะตั้งอยู่ในความประมาทกันมากไปพระพุทธเจ้าก็ตรัสเป็นปัจฉิมโอวาทว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะขอให้เธอทั้งหลายตั้งมั่นในความไม่ประมาท คำว่าตั้งมั่นในความไม่ประมาทก็คือว่าอย่าประมาทในวัยว่าเรายังเป็นเด็กอยู่เลย ยังเรียนหนังสืออยู่ ยังไม่สมควรแก่วัยที่เราจะต้องทำคุณงามความดี จริงๆคำว่าคุณงามความดีหรือคำว่าบุญเนี่ยมันเป็นความหมายเดียวกัน
9เหลือ
เหตุที่บอกว่าเป็นความหมายเดียวกันก็เพราะว่า
2,000 ลบ 7เหลือ 5
คนรักษาศีล คนเชื่อฟังพ่อแม่คนตั้งใจศึกษาเล่าเรียนครูบาอาจารย์ก็เป็นการทำความดีได้บุญเหมือนกัน โดยที่สุดแล้วเจริญวัยใหญ่ชันสามา ไม่ได้มีศึกษาเล่าเรียนแล้วก็หันหน้าเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติเพื่อที่จะหาทางหลุดพ้นจากวัฏสงสาร นี่คือคนไม่ประมาทคือไม่ประมาทในวัยรวมความก็คือไม่ประมาทในวัยว่ายังเด็กนักยังหนุ่มนักยังสาวนักยังกำลังวังชาแข็งแรงดีอยู่ไม่สมควรที่จะเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าอย่าประมาทในวัย อย่าประมาทในกาลเวลา อย่าเลือกเช้าสายบ่ายค่ำเมื่อมีโอกาสแล้วให้เราได้ทำบุญเนี่ย เมื่อมีโอกาสให้เราได้ทำ เพราะฉะนั้นแล้ว พระพุทธเจ้ายังตรัสสำทับเข้าไปอีกว่า อัจเชวกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ใครเล่าจะรู้ว่า ควรทำความดีกันเสียตั้งแต่วันนี้ ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่ง เพราะเราไม่สามารถที่จะต่อรองกับพญามัจจุราชได้ พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้นี่ก็หมายความว่า คุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงนี่ เหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเมื่อมีโอกาสให้ทำความดี คำว่าทำความดีไม่ใช่ทำกับพระอย่างเดียวนะโยมนะ อยู่ที่บ้านทำกับพระในบ้าน อยู่ที่วัดก็ทำกับพระในวัด พระในบ้านคือใคร พ่อแม่ เด็กๆ ลูกๆหลานๆ ทำความดีกับพ่อแม่เขาเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ของลูก เมื่อเรามีโอกาสเราก็ให้ทำความดีเสียวันนี้ละก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ทำ โอ้ พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้มองโลกทะลุนะโยมนะ คือสอนไม่ให้ประมาทนะ ทำความดีให้ทำซะ เมื่อมีโอกาส เมื่อทำแล้ว มันก็จะเป็นต้นทุน เขาเรียกว่าเป็นทุนสำรอง ให้เรามั่นใจว่าเรามีทุนอยู่แล้วล่ะ นะ อย่าไปเอาทุนที่เขามาสมทบที่เขาทำให้ เขารัก เขาเคารพ เขาก็ทำให้ ถ้าเขาไม่รัก เขาไม่เคารพ เขาไม่ระลึกถึง เขาก็ไม่ทำให้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาส เราก็ควรทำเอาไว้ อย่างแรกก็คือควรทำความดีวันนี้ เพราะอะไร ต้องทำ เพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ เราหรือใครๆก็สุดแท้แต่ไม่สามารถที่จะต่อรองกับพญามัจจุราชได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพใช้เวลาอธิบายบรรยายธรรมะในอนิมิตธรรมกถา ปรารภถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขารร่างกาย 5 ประการ ก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลา ขอสมมติยุติดำรงคงพระสัทธรรมเทศนาในอนิมิตธรรมกถาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ลงแล้วไปรับกันหลวงพ่อ